สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม วันนี้สำนักข่าว9ล้านวิว แล้วก็อีกหลายช่องซึ่งคนคนเดียวกันนะครับเป็นผู้จัดทำ ก็ใส่เสื้อไทยนิวเพราะผมอยู่หนังสือพิมพ์ไทยนิวด้วยทำข่าวไทยนิวมานานมากได้รู้จักกับข้าบดีท่านหนึ่งซึ่งนามสกุลก็ดัง เป็นต้นตระกูล คือเชื้อสายมาจากณเชียงใหม่เชื้อเจ้าคือนามสกุลละมีวงศ์ที่ใครๆก็รู้จักกับท่านในนามตอนนั้นท่านอยู่ในองค์กรการกุศลระดับโลกคือไลออนเชียงใหม่โฮสต์ครับ แล้วก็ผมก็ไปทำข่าว ก็ได้รู้จักกับท่าน สำหรับอาปาผู้ใจดีนะครับ แล้วก็ลูกชายของท่าน ก็เป็นคนโด่งดังในวงการเมืองเหมือนกัน ก็ เป็นสมาชิกสภาเทศบาลประธานสภาเทศบาลนครเชียงใหม่คือคุณธงชัยละมีวงศ์ลูกชายของคุณบุญร่อนละมีวงศ์ที่กล่าวถึง แล้วรู้จักแล้วผมก็ได้ไปเยี่ยมบ้านท่านตอนนั้นรู้สึกว่าหลายปีมากเลย ก็มาเห็นในชาร์ตของท่าน เขาเรียกว่าสแลกนะครับต้นตระกูลณเชียงใหม่ไล่ยาวลงมาว่าครอบครัวของท่านมาจาก เชื้อสายเจ้ายังไง จาก ละมีวงศ์เนี่ยไล่ขึ้นไปณเชียงใหม่ แล้วบังเอิญสายตาของผมเนี่ยเหลือบไปเห็น กับอีกครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเป็นครอบครัวที่ดังระดับโลก คือใคร คือคุณทักษิณชินวัตรนะครับที่กำลังโด่งดังในขณะนี้และก็โด่งดังมานานแล้วแต่ขณะนี้ช่วงนี้การเมืองกำลังร้อนแรงเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเมือง วันนี้ผมมีโอกาสดีเพราะว่าปกติผมทำหนังสือพิมพ์นะผมเขียนไม่เก่ง แต่ว่า ในเรื่องของ ยุคใหม่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก มันมี YouTube ให้เผยแพร่มีเพจข่าวให้เผยแพร่ ผมจึงมาขอให้ ลูกชายของอาปาลูกชายของคุณบุญรอดคุณพี่ธงชัยมาเล่าให้ฟังว่าความเป็นมาที่ผมจะมาทำวันนี้ มันมีความเป็นมาของตระกูลนี้อย่างไร เคยได้ยินไหมครับนางสาวเชียงใหม่ท่านหนึ่งก็นามสกุลละมีวงศ์อันนั้นเป็นลูกอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เดี๋ยวจะยาวไปนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้พอดีผมเจอ คุณมนพ แกอยากจะทราบประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆของเมืองเชียงใหม่ของเรา ว่า ความเป็นมาของ ตระกูลณเชียงใหม่ ตระกูลระมิงวงศ์ มีความผูกพันกันอย่างไร และโยงไปถึงตระกูลชินวัตร ซึ่งหลายๆท่าน คงไม่ทราบเรื่องด้านฝั่งของ ตระกูลทางด้านคุณแม่ของท่าน อดีตนายกทักษิณชินวัตรและก็อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผมอยากจะเริ่มต้นเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆก่อนให้ชาว เชียงใหม่และคนที่อยากทราบเรื่องประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่ทราบว่า ต้นตระกูลของ ระมิงวงศ์ ซึ่งโยงกับณเชียงใหม่นั้น เกิดจาก ต้นตระกูลจริงๆแล้วคือเจ้าหลวงธรรมรังกาช้างเผือก ผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่สอง เป็นน้องของพระเจ้ากาวิระ ที่ผู้ ไล่พม่าออกจากเมืองเชียงใหม่ พระเจ้าธรรมรังกา ได้สมรส กับเจ้าแม่จันฟอง ก็ได้มีบุตรหลานออกมาเป็นจำนวนมาก มี อยู่ องค์หนึ่งคือองค์ที่สี่คือ เจ้าอุปราชดอกคำ ซึ่ง ในที่นี้จะอยากจะขอเรียนให้ทราบว่าคือบิดา ของเจ้าชัยสงครามณเชียงใหม่ ซึ่งเป็น ผู้นำ ของ ตำรวจ สมัยยุคสมัยโบราณนั้นแล้ว สมรสกับ เจ้าอุปราชดอกคำสมรสกับ เจ้านางเทวีบุญนาค ก็ได้บุตรชายออกมาคือเจ้าชัยสงคราม สมมิตรณเชียงใหม่ ต้นตระกูลของ ระมิงวงศ์ เจ้าชัยสงครามมีภรรยาอยู่ สาม 3 องค์ คือเจ้าแม่อุสาณเชียงใหม่ หม่อมคำใสณเชียงใหม่ เจ้าหญิงศรีนวล แต่สิ่งที่ผมจะกล่าวมานี้ผมจะกล่าวถึง เจ้าแม่อุสาณเชียงใหม่ซึ่งเป็น ต้นสายของละมิงวงศ์ ส่วนหม่อมคำใสนั้นจะเป็นต้นสายของ เจ้าทวัชวงศ์ณเชียงใหม่ ซึ่งเป็นอีก ภรรยาอีกคนหนึ่งของเจ้าชัยสงครามในยุคนั้น เจ้าชัยสงครามกับเจ้าแม่อุสา ได้สมรสกันก็มีบุตรสาว สองคนคือ เจ้าแม่จันทิพย์ กับ เจ้าแม่มอกซึ่งคนเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าท่าน เจ้าม็อกเจ้าม็อก ซึ่งเป็นชื่อเล่นซึ่งผมเองผมก็รุ่นหลังแล้วยังไม่ทราบชื่อจริงเลยว่า น้องสาวของเจ้าจันทิพย์น่ะ ชื่อเต็มว่าอย่างไง เจ้าจันทิพย์ ใช้นามสกุลณเชียงใหม่ ก็มาเจอกับอากง เจริญ ทุ่งซิ้ว ซึ่งเดิมเป็นคนจีน 100% อากงเจริญทุ่งซิ้ว ได้สมรสกับเจ้าแม่ จันทิพย์ณเชียงใหม่ จนมีบุตรออกมาด้วยกัน8 คน มีทั้งบุตรสาวบุตรชาย8 คน แต่อากงเจริญ มีฐานะดีคนสมัยโบราณ ส่วนมากมักจะมีสองภรรยา ฝั่งท่านทางภรรยาน้อย อากงเจริญก็มีอยู่6 คน รวมทั้งหมด13 คนซึ่งอากงเจริญมีลูก2 แม่ อากงเจริญ จากเป็น คนจีนเชื้อสายจีนที่นามสกุลเดิมเป็น ทุ่งซิ้ว เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของ เมืองเชียงใหม่ของประเทศไทย จึงให้บุตรชาย ให้ไปเปลี่ยนนามสกุล ออกมาเป็นระมิงวงศ์ ซึ่งบุตรชายคนโต ของ อากงเจริญก็คือคุณเมืองใจ ระมิงวงศ์ คุณ ยินดีละมิงวงศ์ คุณกิมเฮียงละมิงวงศ์คุณกิมเฮงละมิงวงศ์คุณกิมฟอง บรรทจักร คุณบุญล่อนละมิงวงศ์ คุณสมคิดและคุณมยุรี อาศิริ นี่คือบุตร ทาง ของเจ้าจันทิพย์ณเชียงใหม่ สิ่งหนึ่งที่ คุณมานพที่อยากจะทราบว่า ทางละมิงวงศ์ไปผูกพัน ยังไงกับทาง ท่านอดีตนายกทักษิณและอดีตนายก ยิ่งลักษณ์ชินวัตร เนื่องจากว่า ลูกสาวคนที่สองของอากงเจริญ ของเจ้าจันทิพย์ณเชียงใหม่ คือ นางยินดี ละมิงวงศ์ได้สมรสกับนายเลิศชินวัตร ซึ่งนายเลิศชินวัตรได้ไปเจอ นางยินดีที่ อำเภอสันทรายซึ่งสมัยนั้น นางยินดี ขายของเล็กๆน้อยๆอยู่ที่หน้าบ้าน และ คุณเลิศชินวัตร ขับรถผ่านไปเห็นก็เกิด ชอบก็เกิดการผูกพันรักใคร่สมัคร สมาน อยากจะเป็นคู่ครองกันจึงได้มาสู่ขอนางยินดี ไปเป็นภรรยา จากนางยินดีละมิงวงศ์ จึงเปลี่ยนเป็นนางยินดีชินวัตรนับตั้งแต่นั้นมา ซึ่งนางยินดีชินวัตร กับคุณเลิศชินวัตรก็มี บุตรชายบุตรสาว จำนวนหลายท่าน แต่มีอยู่สองท่านที่เป็นที่โด่งดังที่เรารู้กันอยู่ก็คือ คุณทักษิณชินวัตร กับ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่ง ถ้าจะว่าไปแล้วก็ สืบเชื้อสายมาจาก เจ้าหลวงธรรมรกาองค์ที่สอง ซึ่ง เป็น พ่อของ เป็นปู่ของเจ้าชัยสงคราม เจ้าชัยสงครามณเชียงใหม่ พอ จะอนุมานได้ว่าเจ้าชัย สงคราม ทางสาย ซึ่งมีสามภรรยาทางสายของทักษิณชินวัตร กับทางสายของเจ้าทวรวงศ์ณเชียงใหม่ ก็ถือเป็นเครือญาติกันเป็นพี่น้องกัน จึงอยากจะให้ ประชาชนชาว เชียงใหม่และชาวไทยให้รู้ว่าทางฝั่งของ มารดาของ อดีตนายกทักษิณ มีที่มาจากทาง พื้นเพมาจากไหน ให้ทราบเพราะว่า เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่า ทางฝั่ง มารดาของทักษิณชินวัตร เป็นใครที่ไหนอย่างไร จึง พอดีเจอคุณมานพก็เลยว่ามีโอกาส ก็จะมาเล่าให้คุณมานพฟังว่า ละมิงวงศ์ณเชียงใหม่ชินวัตร ก็คือพี่น้องกัน เพียงแต่ว่า แยกสาแหลกแตกสาแหลกกันออกไป ฝ่ายผู้หญิงก็จะไปใช้นามสกุล ของฝ่ายผู้ชาย จึง มีหลายๆท่านไม่ทราบ วันนี้ก็เลยมีโอกาสดี ก็เลยมาเรียนให้ ชาวเชียงใหม่และก็ พี่น้องคนไทยที่ติดตาม ข่าวสารหรือว่าอยากชอบประวัติเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆ ของ ตระกูลหน้าเชียงใหม่ ตระกูลละมิงวงศ์ ให้ทราบว่าที่มาที่ไปของตระกูลละมิงวงศ์เป็นอย่างไร ซึ่งมีญาติพี่น้อง เป็นจำนวนมาก ต่างฝ่ายต่างก็กระจัดกระจายกันออกไปทำมาหากิน ก็ไม่ค่อยได้พบกันเท่าไหร่ แล้วก็ผู้คนที่อาวุโสอายุมากก็ ล้มหายตายจากไป ก็เหลือ ถ้าพูดถึง ทางด้านลูกของเจ้าจันทิพย์ณเชียงใหม่ ท่านลูกสาวจะเหลือลูกสาวอยู่แค่คนเดียวคือ คุณมยุรีอาจสิริหรือว่าคุณมยุรีละมิงวงศ์เท่านั้นเอง นอกนั้นก็ได้ลาลับ ไปจากโลกนี้แล้ว
จะถามในด้านการเมืองครับคุณธงชัยเริ่มต้นยังไงครับ
ว่าไงนะครับ
ด้านงานการเมืองคุณธงชัยเริ่ม จากไหนยังไงใครชักชวนให้เข้าสู่ในวงการเมือง
อ๋อ ผมก็เริ่มต้นก็คือพอผมจบการศึกษามาก็คุณเยาวลักษณ์ชินวัตร ก็เห็นหน่วยก้านผมดีก็เลยชวนเข้าลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ จากนั้นมาก็อยู่ในวงการเมืองท้องถิ่นมาโดยตลอด ไม่ว่าตำแหน่งประธาน สภาตำแหน่งรองนายกตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล ผมอยู่ในเทศบาลมาร่วมเกือบ20 ปี ก็วางมือปัจจุบันนี้ก็ เลิกแล้ว การเมืองท้องถิ่นเคยไปช่วยเจ้าทวัชวงศ์ณเชียงใหม่ เป็นที่ปรึกษาของเจ้าทวัชวงศ์ณสมัยที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่อยู่สมัยหนึ่ง แต่ตอนหลังการก็เราทั้งหลายทั้งทุกคนก็คงทราบดีอยู่แล้วว่าการเมืองมันเริ่มรุนแรงก็เริ่มใช้เงินกันอย่างมหาศาล ซึ่งผมไม่ถูกกับ นิสัยหรือ อุดมการณ์ของผมผมจึงถอนตัวออกจากวงการเมืองเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่บ้านค้าขายเล็กๆน้อยๆไป อยู่ที่หน้าตลาดสันมะข่อย ก็อยู่ไป ประทัง ชีวิตไปวันๆก็ไม่มีอะไรที่จะโลดโผน แต่ก็มานั่งนึกถึงว่าเอ๊ะ คนยังคงไม่พอทราบเรื่อง ทางฝั่งของมารดาของ ท่านอดีตนายกผู้โด่งดังของเราก็เลยว่าถ้ามีโอกาส เจอคุณมานพก็เลยก็บอกว่าอยากจะเล่าให้ฟัง เล็กๆน้อยๆว่า ที่มาที่ไปของ ทางฝั่งมารดาของทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ มีอยู่ฝั่งนี้ฝั่งด้านน้ำมิงวงศ์
ทราบว่าที่ร้านสับปะข่อยเป็นร้านชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านเจริญชัยครับเดิมสมัยอากงนี่ขายของโชห่วย ขายของ เบ็ดเสร็จทั่วไปแต่พอมายุคของอาปาบุญล่อนและมีวง ก็ มีสหกรณ์มีห้างสรรพสินค้าขึ้นเข้ามาอยู่ในเมืองเชียงใหม่เยอะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นร้านกระจกอลูมิเนียมแทน จนถึงปัจจุบัน
แต่ที่ผมมาสัมภาษณ์สถานีนี้ อยู่ถนน
ท่านเป็นบ้านพักอยู่ที่ถนนบำรุงราษฎร์ครับ อยู่ถนนบำรุงราษฎร์ ก็เลย
ด้านข้างนี้เปิดเป็นร้านกาแฟด้วย
ด้านข้างก็เปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วมีกาแฟ ไปชื่อร้านเมืองละมิงครับ ก็ใครอยากมาดูสแลงนี่ก็เชิญ เพราะว่าเห็นลูกค้าหลายจากต่างจังหวัดหลายท่านนักท่องเที่ยวหลายท่าน เข้ามากินที่ร้านเมืองละมิงแล้วก็ชอบ จะมาดูสาแหลกนี่ว่า เป็นที่มาที่ไปกันแล้วก็ค่อยถึงบางอ้อว่าท่านอดีตนายกทักษิณอดีต นายกยิ่งลักษณ์นี่ก็มาจากต้นตระกูลของละมิงวงศ์
ต่อไปนี้ ลูกค้าที่มาที่ร้านนี้คงไม่ต้องมาฟังอธิบายให้ยืดยาววันนี้คงจะได้รับรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับละเอียดมากละเอียดยิบเลย ก็ผมมีช่อง YouTube ข่าว9ล้านวิวแล้วอีกช่องหนึ่งซึ่งเปิดใกล้ๆกันนี้ก็คือลุงมานพพาเที่ยวอย่างไรแล้วช่วย ติดตามรับชมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ขอพักเบรกไว้เท่านี้ก่อนอีกสักครู่อาจจะมีเรื่องต่อจากนี้เป็นเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังได้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บริษัทชวิสาโซนผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทยที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาสร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็วทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่3แยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพบริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อหอมขาวและนุ่มติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ผงและน้ำยากำจัดปลวกปลอดภัยกับผู้ใช้อันตรายสำหรับปลวกเพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ